พร้อมนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ขอใกล้ๆหน่อย หนึ่งสองสาม โอ้แบบธรรมดาไหม เสื้อด้วย ตรงนี้นะครับ พร้อมนะครับที่หนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามเปลี่ยนหนึ่งสองสามเปลี่ยนหนึ่งสองสามเปลี่ยน หนึ่งสองสามเปลี่ยนหนึ่งสองสามเปลี่ยนหนึ่งสองสามเปลี่ยน ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมพี่
ใช่เบรกสี่เบรกยี่แปด
อันนี้อะไรกัน
อันนี้คือเบรกสุดท้ายแล้วค่ะแชร์เข้ามาแล้ว
สองสาม หนึ่งสองสาม ขอวิดีโอหน่อย สามไป ครับ
น่าภูมิใจมากๆนะคะที่คนไทยเนี่ยได้ไปชนะรางวัลโดยใช้ช้างไทยเป็นสื่อในการเผยแพร่วัฒนธรรมอีกด้วยยังไงยินดีด้วยมากๆค่ะ
แต่ยังไม่หมดอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของรายการของเรานะคะนั่นก็คือสิ่งของที่อยู่ในมือของแพรนะคะแล้วก็ป้าอ๋อมนั่นเองนี่อันนี้นะคะคือ gift set จากนัททิวนั่นเอง
ครับ
ใครที่อยากได้ไปนะคะไม่ว่าจะเป็นอันนี้คืออะไรคะ
ปฏิทินตั้งโต๊ะครับ
ปฏิทินตั้งโต๊ะกับโปสเตอร์ซึ่งโปสเตอร์
โปสเตอร์ตั้งโต๊ะก็ได้โปสเตอร์ตั้งโต๊ะก็ได้
ป้าอ๋อมต้องต้องตอบก่อนปะล่ะ แต่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้นัททิวเนี่ยเซ็นกันสดๆในรายการเลยดังนั้นใครอยากได้ gift set จากนัททิวเซตนี้ไปนะคะง่ายมากเข้าไปที่แฟนเพจของ Sister Day นะคะแล้วก็เข้าไปเขียนเลยว่าหน้าร้อนนี้นะคะกิจกรรมที่คุณอยากทำกับสี่สาวเนี่ยคืออะไรของใครโดนใจนะคะก็จะได้รับไปเลยนี่ สองชิ้นนี้เลยค่ะ เซ็นเลยไหมเซ็นเลย
เซ็นเลยค่ะ
อันนี้เซ็นแล้วอันนี้
ค่ะ
โอเคครับ
นั่นแค่ต้องช่วย
เซ็นบิ๊กบึ้ม
คลี่คลาย
แต่ระหว่างที่
โปสเตอร์ตั้งโต๊ะ
นะคะ
เห็นนะฮะ
แล้ว
พี่จับเลย
มาเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวเราช่วยฝึก
อ่า
เออนี่ไหม
ได้ได้ จริงๆไม่ต้องลองก็ได้ครับเป็นตึงๆ โอ้โห ปากกา
ชัดเชียวล่ะ
นาทิว
โอ้ย
อ่า
เรียบร้อยโชว์โชว์
อันนี้เป็นเอ่อเป็นโปสเตอร์นะคะ มีปฏิทินด้วยไหม
ใช่มีปฏิทินด้วยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อย แต่ยังมีอีกค่ะยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เรายังมีนิตยสาร อ๋อขอโทษค่ะ
พร้อมนะครับ ห้าสี่สาม
แต่ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เรายังมีนิตย แต่ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เรายังมีนิตยสารเคซี่ค่ะ นิตยสารผู้หญิงอันดับหนึ่งส่งตรงจากเกาหลีทุกเดือนค่ะ มาแจกกันด้วยรับรองว่าถูกใจสาวๆแน่ๆค่ะ เพราะว่าเนื้อหาภายในเล่มเนี่ย มีทั้งเทรนด์แฟชั่น มี beauty ล่าสุดนะคะ แล้วก็มีแฟชั่นเซ็ตสุด exclusive นะคะของมีศิลปินจากเกาหลีด้วย
ซีเอ็นบู
ใช่แล้ว
จากนี้
คือคอเกาหลีนิดหน่อย
เรามีศิลปินคนนี้เท่มาก
ครับ
เดินสองสาม
ก็
ใช่แล้ว
ก็ไปแจมอยู่ด้วย
ใช่แล้วถ้าอยากได้เนี่ยก็อย่ารอช้าค่ะ เข้าไปร่วมสนุกในแฟนเพจได้เลยหลังจากรายการนี้จบเข้าไปเลยค่ะพิมพ์เข้าไปเลยนะคะตอบคำถามอันนี้เดี๋ยวให้นัททิวเซ็นด้วย
อ๋อได้ครับ
เลิศตรงนี้นะคะ ถ้ายังไงนะคะ
อันนี้เซ็นได้เลยป่ะ อ๋อ
ตั้งใจโชว์ปกเหรอ พูดไปหมดเลยเหรอ
แค่หัวไหมอะ
เราไม่ได้ไม่ได้โชว์
เมื่อกี้ตัวไม่ได้โชว์
ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เรายังมีนี่เลยนิตยสารเจซี่นิตยสารผู้หญิงอันดับหนึ่งส่งตรงจากเกาหลีค่ะ ในนี้เนี่ยจะมีเนื้อหามีเป็นแบบว่าเทรนด์ beauty เทรนด์แฟชั่นอะไรที่มันมาล่าสุดนะคะ แล้วก็ยังมีแฟชั่นเซ็ตสุด exclusive ด้วย นี่เลย
เซียนบู
ใช่แล้ว
เป๊ะจริง
ไม่ได้มีแค่เซียน
เป็นได้นิดหน่อย
ๆครับ
มีนี่ด้วยหนึ่งสองสาม
ผมเองอ่ะ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวให้นัททิวเซ็นด้วย
ได้เลยครับ
เป็นให้กับแฟนๆเนาะ
ใช่แล้วใครที่อยากได้เนี่ยก็อย่ารอช้าค่ะ เข้ามาตอบคำถามเราได้ในแฟนเพจค่ะ
ใช่ได้รับครบเซตเลยนะ
ค่ะ
และอยากจะบอกว่ามันพิเศษตรงไหนรู้ไหมทุกอันคือมีลายเซ็นของนัททิว
ใช่
เรียกว่า
เซ็นแล้ว
มีชิ้นเดียวในโลก
ถูกต้องนะคะ เป็นตัวอย่างว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลารายการเราแล้วค่ะ ถ้ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเนาะอยากให้เราปรับปรุงรายการยังไง เข้าไปโพสต์ เข้าไปคอมเมนต์หรือว่าติดต่อพวกเราได้ทั้งทาง Facebook Twitter หรือ Instagram เราจะพยายามเก็บรวบรวมทุกอย่างจากทุกคอมเมนต์มาพัฒนารายการเราให้ถูกใจทุกท่านให้มากที่สุดค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสถานที่ถ่ายทำค่ะ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เสื้อผ้าสวยๆจาก Tube Gallery ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้หมดเวลาจริงๆแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ กลับมาเปรี้ยวแช่ด้วยกันใหม่วันอาทิตย์หน้าสี่โมงห้านาทีวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวโยนเข้าโซนนะทิวละเดี๋ยวโยนเข้าโซน
อ๋อ ก็ไปเปลี่ยนชุด
ถ่ายภาพนิ่งกับ